คือเห็นเขาเฮียนแล้ว เห็นเขาประตูไวๆบัดนี้มาย่างอ้อมอ้อมโลกอีกแล้วบัดทีนี้ เฮ้ยสันดูย่างอีหลีบัดนี้นั่งตากแดดนี่ ย่างไว้โลก โคโรนามันเข้าใกล้บ่นี่เออ เออ พุ่น เอ้า เออ พุ่น <laughs> คือสิมักแฮงเนาะหน้ากาก มันเป็นจังไดอะดิว่าหันคือเห็นย่างเขาเฮียนแล้ว เออง่าย มันเป็นจังไดเลยวันนี้ก็มาเว้านำจักบาทเหมือนกันนั่นนี่ โอ้โธ่ใส่เขาแล้วโคตรรอเลย ใส่20 บาท เอาไปใส่ยางมาแต่ใส่ว่าหันก็คือเห็นยางเขาเฮียนแล้ว ก็คือเห็นเจ้ายางเขาเฮียน <laughs> เฮ้ย สิไปใส่ เดี๋ยวยืนตากแดดจักหน่อยก่อนจัก3 ชั่วโมงก่อนจังไป เดี๋ยวยืนตากแดดก่อน เออคนเฮามันเฮา กันเสียโรค ไปห้างบ่เฮา ไปหยังคือบ่ไป <laughs> เฮ้ยหาเอ้ย เออโอ้ยน้องนุ่งโดนๆมาพ่อก็อยากเว้านำเนาะเว้านำน้องนำนุ่งได้ไหมล่ะเนาะ
เมาแล้วเมา
โอ้ย คือจังไปหาตีไก่มานี่น้อยเจ้าเนาะตีไก่เถอะก็จิกหัวลกหัวหล่อนมานี่ ฮะ เออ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 สิไปไส
นั่น
ไปเฮียน
นั่น
เอาว่าหันก็ไปเฮียนแล้ว เห็นเจ้าย่างเขาเฮียนเลยเจ้าคือออกมาอีก เข้าเดียวคือย่างฮอดเกือบฮอดปากทางแล้ว โอ้ยดูย่างเอาบ่ย่างกลับขึ้นไปอีกบ่
ครับ
ออกกำลังกายไหม
ครับ
โอ้เออ ไปไหน
นั่นเลย
ฮะสิไปนอน
ครับ
ไปนอน แม่นนอนถึงสิเป็นยางเนาะเนาะ
นอน
หืม นอนดีๆเด้หามนี้ ไปแล้วโอ้พอกัน เอกไปใส่กับพ่อแต่เล่าไปมานี่